สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับน้องแอ้น้องแอ้ขอดูชมหน้า เราจะมาหาต้นกระเทียมป่าก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกระเทียมป่าจ้า ใกล้ๆบ้านเราเลยจ้าโอเคจ้ายัง
เอาเห็นแล้ว
ปึ๊ดเลย
ตาดีแท้
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูนะคะ
ก็เอาไปลวก ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ อย่าหาทำเด้ออันนั้นน่ะ นี่
มากับแอนนี่อันตรายกว่าอีก
ใช่หมดเลย นี่คือด
เป็นลูกใหญ่
งป่ากระเทียมแถวๆบ้านเรานะคะนี่ดูสิ ดู นี่ค่ะ
โอ้นี่เหรอ
เต็มเลย ใช่น้องแอ้ นี่คือดงป่ากระเทียมนะคะ
พี่เปิ้ลก็ไปใกล้ๆเนาะ
เนี่ย เราเจอใช่หมดเลย เลือกเอาใบสวยๆน้องแอ้ เนี่ย ขึ้นไปอย่างนี้ใช่หมดเลยนะคะ ข้างบนนี้ใช่หมดเลย อยู่แถวบ้านเราด้วย อันนี้คือน้องแอนะคะ <laughs> ตอนนี้ค่ะ เก็บแล้วก็ดูวิวนะคะ เยอะมากเลย ดูนะคะ สังเกต ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวนกระเทียม เป็นไงคะน้องแอเยอะไหม
เยอะมากกินไม่ไหว
ขนาดว่าตรงนี้ยังไม่ได้ไม่ใช่แบบ แหล่งของมันเยอะๆนะคิดดู ยังเยอะขนาดแบบว่าเก็บไม่จะไม่ทันน่ะดู ใช่หมดเลยอ่ะ ใช่หมดเลย มันก็ใช่ อันนู้นก็ใช่ ตรงนู้นอีกนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกก็ใช่ ใช่หมดเลย ก็จะไปทำได้หลายเมนูเนาะ ไปผัดอะไรนะ ไฟแดงก็ได้
มันเหมือนใบอะไรนะบ้านเราจะเรียกง่ายๆ
ใบอะไรบ้านเรา
ใบผักบัว
พี่ไม่รู้จักผักบัวเหรอ
ไอ้ใบอ่ะ นึกไม่ออกมันต้องไปดู <laughs> ในเนี่ย
ดูสิโอ้โห ตรงนั้นน่ะก็เยอะ คือเอาจริงๆแล้วเรานั่งอยู่มุมเดียวนี่ เราก็ได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมไปค่ะ ให้ดู เดี๋ยวจะพาชมวิวแถวๆนี้เนาะ ก็เป็นวิวแม่น้ำ นี่ค่ะ ขนาดตรงนี้ยังมีเลย ดูสิ อันนี้ก็ต้องมี ดู ใช่หมดเลย เนี่ยค่ะ เราก็เก็บเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหม นี่ต้นใหญ่เลย เราก็เก็บ เอามีดปาดเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ยอดสวยๆ ใบสวยๆเนาะ ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ วันนี้ก็มาเก็บใบกระเทียมกับน้องแอ้แถวหมู่บ้านจ้ะ แล้วยังไงรอชมคลิปต่อๆไปของเรานะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงคะน้องแอ้ได้เยอะยัง เดี๋ยวพี่ดูซิ ก็ได้พอไปทำกับข้าวกินคาบนึงเนาะ เราไม่เอาเยอะเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านเรา